สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทำการบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เรากับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ เกม Among Us เป็นเกมจับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ มาแต่งตัวตรงนี้ซะก่อนนะครับ อย่างแรก วันนี้ผมจะแต่งตัวทุกอย่างเป็นสีอะไรดีครับทุกคน สีเหลืองผมเหมือนเอาไปแล้วเนาะ ใช่ไหมทุกคน ให้สีชมพูดีกว่า เป็นสีชมพูนะครับ เข้าเกมแต่ถ้าเข้าเกมแล้วไม่ได้เป็นสีชมพูก็ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่เป็นไร ไม่มีชุดอะ เอาเป็นชุดคุณหมอแล้วกันอ่ะอันนี้มีชมพูอยู่นี่ชมพูตรงนี้ ปึ๊บมีแค่นี้แล้วก็ชมพูนี่อีก นี่ น่ารักสีชมพูเอาไปเลยไม่เป็นไร แล้วเมื่อกี้สีเหลืองทำไมไม่เอา โอเค มาเยี่ยว โอ้ทำไมชุดเป็นแบบนี้ นี่คือชุดเหรออ้าว เข้ามาแล้วหนึ่ง สตาร์ทเลยเพื่อน เข้ามาต้องสตาร์ทเพราะว่า14เต็ม15นี่ครับทุกคนนี่สตาร์ทสักที ใครเป็นเจ้าของห้อง ไม่รู้ ลา เป็น crewmate เมื่อกี้ผมเป็น crewmate ใช่ไหม crewmate โอเคปึ๊บ เงียบปึ๊บ ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆเลยนี่ครับทุกคน คือแล้วแต่ดวงอ่ะเราจะได้เป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปทำอันนี้ก่อน โอเคเสร็จแล้วอู้ สีชมพูอ่อนตาย โห เหลืออีกหลายคนเลยนะเนี่ย เหลือ14คนใช่ไหม ใช่14นับไปเมื่อกี้ นะครับ English อ่านว่า English ใช่ไหม อ่ะ ใคร เพิ่มต่อเพิ่มต่อ ไม่รู้เมื่อกี้จะเขียนต่อทำไมผมก็ไม่รู้นะ ONG สีม่วง มึงอยู่ไหน อ้าว เฮ้ยม่วงอยู่ไหนอะ อ่ะ สีเหลืองพูดยังมันสีเหลืองยังไม่ได้พูดเลย เอ้า อ๋อสีม่วงอยู่นี่ มองไม่เห็น นึกว่าเป็นสีอื่น มองผิดสี ฟืบ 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 ก็ห้องนี้ มา เพิ่มเพิ่ม ปึ๊บปึ๊บอ่ะ โอ้กำลังฝึกความจำอยู่เลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวลงมาข้างล่างก่อน หูแบบตกใจ เพิ่มอะไรดี อ่ะ ไม่เพิ่มไม่เพิ่มไม่เพิ่ม โอเค ตอนนี้เพื่อนยังคุยอย่างสนุกสนานนะครับ อ่ะดูไป เมื่อกี้เพื่อนบอกสีม่วงใช่ไหม แลมสีลาม สีแลม อ่ะ 4 3 3 2 1 5 4 3 2 1อีกที สีเขียว อ้าวลามสีเขียวเหรอ อ้าวเอ้ยนี่ไงเป็นจริงด้วยอีกคนหนึ่ง ม่วงชัวร์ สีม่วงชัวร์ จะมาอยู่กับสีม่วง ห้องไฟ ห้องไฟเปิดประตูเปิดประตู เอา จึงเดือดติด เฮ้ย โอเค จากนั้นก็รอ ห้องไฟมี quest 2 quest เลย มี quest 2อัน มี quest 2ของ2ชิ้น โอ้ย เดี๋ยว เอาไฟดับเหรอ แล้วทำไมผมไม่ไปทำไฟ ก็อยู่ในห้องไฟแท้ๆนะ ผมไม่รู้ เปิด quest นี้ผมก็ว่ายากอยู่นะ โอ้ลืมเรื่องนี้เลย เอาเจอศพอีกแล้ว เจอศพอีกแล้ว เจอศพอีกแล้ว มีคนชื่อ05ด้วย คือตอนจะบอกสีเนี้ย <laughs> ต้องบอก นี่คือโหวต05ใช่ไหม Orange ส้ม อ่ะไม่ใช่ม่วงเหรอ ถ้าไม่ใช่ม่วงชัวร์แต่ถ้าม่วงไม่ใช่ คนบอกนั่นแหละ คนบอกสีส้มใคร คนเนี้ย โอเค ปึ๊บ อ่ะไกลไกล ไกล สีส้ม โอเค สีส้ม รอก่อน ปึ๊บ 4 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้สีส้มกันหมด ถ้าสีส้มไม่ใช่ สีม่วงแน่นอน ถ้าไม่ใช่สีม่วงก็สีฟ้า ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมนั่น not imposter งั้นก็สีม่วง จากนั้นเราก็รอให้เพื่อนมาโหวตกัน จะไม่สนนะตอนนี้ ให้เพื่อนไปทำก่อน เปิมเปิมเปิม เปิมเปิมเปิม ตึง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  โอเค เดี๋ยวว่าจะไม่ได้ซะแล้ว ปะ ปึ๊บ ขอไปดูที่ห้องแอดมินสักหน่อย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ไง มีสองคน แล้วกับสีนี้ ปึ๊บ อุ้ย ไม่ได้เป็นใช่ไหม อุ้ย เปิดประตู โดนขัง โดนขัง อ่ะเดี๋ยว ข้างล่างเปิดละ โอเค โอเค ข้างบน โอ้ไฟดับอ่ะ เงียบ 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 นี้ เอาใบไม้ quest นี้มีใบไม้หลายหลายใบมากเลย นะครับ Quest หมดละ quest เกลี้ยงแล้วครับ นี่ เกลี้ยงก็ปิดไปเลยตรงนี้ ลองดูรอบด้าน รอบด้านเฮ้ยตกใจ <laughs> อ่ะ ดูไป อุ้ยสีแดงยังอยู่ มีใครมุดท่อมาไหม สีแดงบริสุทธิ์ที่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ เอ้าสีแดงไปไหนอะ เอ้าอยู่ดีก็หาย สีแดงอ๋ออยู่นี่ ไหน โอเคแล้วนี้ โอเครอ quest จะขึ้นไหม เอา quest ยังไม่ขึ้นชัวร์ ว่าต้องรอเวลา อีกนะครับ การดูอันนี้มันก็เถียงอย่างนะครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่สองคนนี้จะมา เอ้า อ้าวไปไหนละ ไปไหนละ อ๋อไปหมดแล้ว เดี๋ยวโอเคมาฝั่งนี้ ไปแล้วเหมือนกัน ดูกล้องวงจรปิดกว่ามีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่ อุ้ย ถ้าเขามุดท่อต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวผม มีนางฟ้ามาปกป้องเราเหรอ ว้าว ขอบคุณมาก เลย Skip โอเค โอเค อ่ะไม่ใช่นี่มันคำถาม โอเค อยู่ไหน โอเค skip โอ้ โอเค อ่ะ แล้วก็ skip เอ้า เดี๋ยว S เอา skip โอเค skip มัน skip ก่อน skip ก่อน skip ไปก่อน สีม่วง ออกไปยังอ่ะ ยังใช่ไหม quest หมดแล้ว นี่สีม่วงยังอยู่เลย เอาไฟดับอีกแล้ว ไฟดับยังไม่หยุดอีกเหรอ มา โอเค มา อ่ะ ใครมันไปเปิดอ่ะ โอเค impostor น่าจะอยู่ตรงนั้นแน่นอนอ่ะ เพราะว่า มีการปลดไฟออก อ่ะสีขาวโดนปิด ยังปิดอีกเหรอสีเขียว โอเค เหลือประมาณ7คนนะครับ ตอนนี้ เอ้ย ไม่ใช่7ดิ8คนนะครับ เหลือ8คน ซึ่งผมยังรอดอยู่นะครับ สีบลูเหรอ บลูไหน นี่เหรอ ได้ ได้เลย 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 แล้วระหว่างนี้แล้วก็ลา แล้วก็ลาเบลอ แล้วก็ลา ลา3 2 1 ปรับ โหวต ให้ ทุกคนจะได้รู้ว่าตอนนี้มันถึงเวลาโหวตแล้ว มันโหวตได้แล้ว ทุกคนน่าจะโหวตสี นี่ไง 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 เฮ้ย เป็นไปได้ น่าจะใช่ ใช่ไหม อ่ะ เอ้าเหรอ ใครออกเมื่อกี้ โอ้โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะ ทำไมเขาไม่ให้เป็นเลเวล10ไปเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ตอนนี้เลเวลก็เยอะแล้วนะทุกคน เนี่ยเลเวลเยอะแล้ว อ่ะ ระหว่างนี้ ก็ไปซื้อดีกว่า ซื้ออุปกรณ์ ซื้ออะไรดีนะ เอานี้แล้วกัน ผมชอบสีฟ้า ปุ๊บ ซื้อ โอเค ปุ๊บ มาหน้านี้ ทุกคนเล่นเกมเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย